กะกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนแล้วครับเด้อ สวัสดี FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆ ครับผม มื้อนี้เฮากะอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับผม เบิ่งพี่น้อง ฝนสิตก ฝนกำลังตั้งเค้ามาครับผม มืดๆ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับผม ฝนก็บ่ได้ตกมา 2 มื้อแล้วครับ ตกหนักตั้งแต่วันที่ 21 ครับผม 21 22 ครับ หนักอยู่ ตั้งเค้ามาครับ คือสิตกอยู่ดอกครับ ครึมๆ อันนี้ก็สิเป็นบริเวณรอบเถียงเฮาแล้วครับเด้อ ท่งนาดูน เถียงนาน้อย เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องเฮาหรือว่า FC เฮาไปไสเนาะครับ ไปเก็บไข่ครับผม อ๋อ ไปเก็บไข่ครับ ลงมานี่ ลง ลง ลงมานี่เร็ว เร็วมาพี้ มาพี้ แล่นมานี่เร็ว ลงมาครับ มานี่ มาจับมือเร็ว จับมือ เร็วเร็วเร็ว อุ้งอุ้งอุ้ง โอ้ย คือฮู้เรื่องกันแล้วเว้ย เมมานี่ เม เม หมีมาเร็ว ครับ เอิ้นหมีมาครับ บักหมี มันไปนั่งอยู่ทางพุ้นครับพุ้น มันไปนั่งถ่าผู้สาวอยู่ มานี่เร็ว หมี มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว มานี่เร็ว มึงไปนั่งหยังอยู่ทาง ฮะ มานี่ มา มาพี้ มึงไปถ่าพ่อใหญ่มึงบ่ หึ โอ้ หมอนี่เว้ย เฝ้าเถียงเด้อ อย่าใกล้น้องแม่เนาะ อย่า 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 บักหลง หลบไป ไปเฝ้าอยู่หน้าเถียงไป บักหมีไปอยู่ในเถียงมึงน่ะ เอ้ย บักหลง บักน้อยนี่เก่งคักมึงนี่ เขาสิกัดคอมึงเลยนี่ ไป เร็วเร็ว ไปนอนเทิงเตียงพุ้นเด้อ หมีเฝ้าหน้าบ้าน เดี๋ยวปะพี่น้องเฮาสิพาไปเก็บไข่ครับผม เก็บไข่เป็ดครับ เป็ดเฮาก็ช่วงนี้ก็เป็นฤดูถ่ายขนแล้วครับเด้อ เปลี่ยนขนก็อาจสิไข่แหน่บ่ไข่แหน่ครับผม อาจสิไข่เป็นบางโตครับ เพราะว่าถ่ายขน ไป เฮาสิข้ามแพเลยครับ ข้ามสะพานมิตรภาพพ่อลูกครับผม ก็สิไข่ ก็พอได้ส่งลูกค้าอยู่ครับ แต่สองแผงครับผม แผงสองแผงนี่แหละครับ พอได้ส่งอยู่แต่ละมื้อ ถ้าสิให้เอา 10 แผง ก็ต้องสั่งล่วงหน้าก่อนครับผม เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไข่มันก็เริ่มเป็ดถ่ายขนครับ ไปครับ ข้ามทาง ข้ามสะพานเลย ตอนนี้ก็เฮาก็ โอ้ย ลูกปลาครับ ลูกปลาข่อ ลูกปลาข่อเต็มเลยครับ พุ้น ยับยับยับอยู่ครับ ลูกปลาช่อนครับ พี่ครับ เต็มเลย พ่อลาวเอาฮำมาหว่านไว้ให้ครับ พ่อลาวเอาฮำ ไปซื้อฮำมาให้เป็ด แล้วก็มาหว่านไว้ให้ปลากินนำครับ อันนี้เฮาสิอยู่บริเวณกลางนะครับเด้อ บริเวณกลาง บริเวณกลางนี่เลยครับ กลางสะพานเลย มืดๆ ครับ คือฝนสิตกนะครับ ไปครับ ไปต่อเลย เฮ้ย ร้องกันทำไมเนี่ยฮะ ร้องกันทำไม จะไปขโมยไข่แล้วนะเนี่ย ขอไข่ไปทอดหน่อยได้บ่ ขอไข่ไปต้มแหน่ได้บ่ ครับ ไปไสกันหมู่นี่ บรรยากาศตอนเช้าๆ ครับ อยู่ไฮ่อยู่นาเฮาครับผม อยู่ไร่อยู่นาครับผม ทางพุ้นกะ โอ้ครับ กล้วย ผมเอามาปลูกไว้ ตั้งแต่ผมมาจักเดือนแล้วครับ ผมมาปลูกวางไว้ ใหญ่แล้วครับผมนี่ ยังบ่ถึงปีเลย ประมาณ 7 เดือน 8 เดือนครับ เอากล้วยมาจากพุ้นครับ สั่งมา กล้วยน้ำว้าครับผม หวีบักใหญ่เลยครับ ถ่าเบิ่งครับ ถ่าเบิ่งนำกันว่า มันสิลูกใหญ่บ่ครับ สิหน่วยใหญ่บ่ หลายต้นอยู่ครับ กำลังแตก กำลังแตกแบบแตกหน่อเลยครับผมนี่ ออกหน่อมาเลย ตรงนู้นก็สิเป็นโคกหนองนาเฮาแล้วครับเด้อ ทางพุ้นเด้อ ตามมือผมเลยครับผม นู่นเลยครับ ตรงนู้นจะเป็นโคกหนองนา ท่งนาดูนอินดี้เฮาครับผม นู่นครับ ตามมือเลยครับ คลิปนี้คือสิบ่ได้ลงไปหรอกครับผม คลิปนี้สิพาพี่น้องเฮาไปเก็บไข่ครับผม เก็บไข่เป็ด เมื่อกี้ก็ปล่อยออกมาแล้วครับ ปล่อยออกมาหากินบักหอย มาเร็ว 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 เร็ว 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 มา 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 ไปหัวหน้าพามาเร็ว มา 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 กำลังหากินบักหอยครับ บักหอยลูกหอยครับ หลายครับช่วงนี้ สิแกล้งเป็ดครับ ให้เป็ดลงน้ำ แกล้งเป็ดครับ ให้เป็ดลงน้ำ ลงไปเลย อยู่พุ้นอีกกลุ่มหนึ่งครับ นี่ข้างบนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเด้อ พุ้น แยกกันครับ สิแกล้งเป็ดลงน้ำเนี่ย ผมก็สิไปเก็บไข่ครับบาด พอไปเก็บไข่แล้วมันฮ้องครับ เป็ดฮ้อง ซุมหนึ่งก็เล่นน้ำครับ ซุมหนึ่งก็อยู่พุ้นครับ แล่นอยู่พุ้นครับ แยกกันครับ ใหญ่แล้ว เป็ดขาวก็มีครับ พ่อลาวซื้อเป็ดขาวมา เป็ดขาว ไปครับ ไปเก็บไข่ ไปเก็บไข่กัน บ่แม่นว่าผมสิเอารถไปเก็บไข่นะครับเด้อ ไข่มันบ่หลายปานนั้นดอกครับ ผมสิเอารถไปเก็บ มันคล้ายๆกับฝนสิตกครับผม เดี๋ยวเอาแลมโบกินีเฮาเข้าหลบฝนครับ เข้าเต็นท์รถก่อนครับ เดี๋ยวมันสิเปียกครับ แลมโบกินีครับผม แลมโบกินีท่งนาดูน เอามาหม่องจอดรถครับผม ที่จอดรถประจำของเขา นี่ครับ แอน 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 เฮาก็เข้ามา ตรงนี้ก็สิเป็นคอกนะครับเด้อ เป็นคอกเป็ด คอกเป็ด เล้าเป็ด อยู่กันนานๆนะในน้ำนะ อยู่กันโดนๆเด้อ อย่าฟ้าวขึ้นมาได้ สิขโมยไข่ไปทอดอยู่เนี่ย จะขโมยไข่ไปทอดเด้อ กำลังเล่นน้ำครับ เพราะว่าเป็ดนี่มักน้ำแฮงครับ ขาดน้ำบ่ได้ เล่นอยู่หั่นนะครับ เล่นแล้วก็ขึ้นมาสั่นขนครับ ขึ้นมาเล่นน้ำแล้วขึ้นมาสั่นขนแล้วก็ลงไปเล่นอีกครับ มักน้ำครับเป็ด ตรงนี้ก็สิเป็นคอกงัวครับผม คอกงัวกับหม่องเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ครับผม หม่องเล้าเป็ดเล้าไก่ ป๊าด ปลาข่อครับ ลูกปลาข่อ ลูกปลาข่อเมื่อกี้ที่ย่างมาครับ ที่ย่างข้ามแพมาครับ ยุบยับยุบยับอยู่ครับ ออกหลายครัวอยู่ครับ พุ้นครับ ซุมหนึ่งก็หากินอยู่แถวพุ้นครับ เป็ด พุ้น แยกกันครับ ไป เฮาไปเก็บเห็ด เอ้ย เก็บเห็ด ไปเก็บไข่ กะบ่มีอุปกรณ์หยังหลายครับ กะแค่ถังนี่ครับ นี่ คุครับ ไปเก็บ อ้าว ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งครับ อยู่ข้างในพี้ อันนี้กะบ่มีงัวแล้วครับเด้อ พ่อลาวขายไปแล้ว พ่อลาวขายไปแล้ว แล้วก็สิไปซื้อใหม่มาแล้วครับ เอาสิไปซื้อแล้วครับ ไปมื้อเช้านี่แหละครับผม พ่อลาวก็ชวนไปนำอยู่ บ่ไปดอกครับ เพราะว่าบ่มีคนเฝ้าเถียงครับ พ่อว่าบ่ต้องไปหรอกว่าซั่น เฝ้าเถียงซะ เพิ่นว่า เดี๋ยวหมาสิมากินไก่กินเป็ดครับ ก็เลยสิเฝ้าเถียงให้พ่อไป ไม่มีคนเฝ้าเถียงครับ ก็เลยต้องเฝ้าเถียง พ่อลาวก็ไปบ่อนนี่ครับ บ่อนวารินเฮานี่ครับ อุบลเฮานี่ครับผม มันสิมีวันอาทิตย์กับวันพุธครับผม มันสิมีสองมื้อ บ่อนวารินครับ อุบลเด้ ผมเคยไปสองสามเทื่อแล้วครับ ว่าสิไปนำลาวแหละครับ มื้อเช้า แต่ว่าลาวบ่มีคนเฝ้าเถียงครับ ย้านหมามากินเป็ดกินไก่ นี่ก็เป็นไก่ ไก่ตีนะครับเด้อ ไก่ตีไก่ชน แพ้แล้วก็ต้มครับผม มันมีอย่างเดียวครับ มีแต่ต้มกับลาบครับผม ถ้าแพ้แล้ว ไก่สิซื้อมาตัวละ 4-5 พันก็ลงหม้ออย่างเดียวครับ ลงหม้ออย่างเดียวเลย ลงหม้อต้มลาบอย่างเดียวครับ แพ้แล้ว นี่อีขาวน้อยครับ อีขาว เลยขอพ่อไว้ว่าพ่ออย่าขายเด้อตัวนี้ เพราะว่ามักมันครับ มันสีขาวมันงามดีครับ ตัวไก่แม่ บอกพ่อบ่ให้ขายครับ ตัวนี้ ตัวนี้กับตัวนี้ครับ บ่ให้ขาย กับขาวนี่ครับ มักสีมันครับ สีมันงามดี สองตัวนี้ครับ บ่ให้ลาวขายครับ บ่ให้พ่อขาย นี่ ผมอยากได้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ เพราะว่ามันสีงามๆ ไก่ขาวกับไก่ด่างๆ จั่งซี้หายากครับ เขาก็มาซื้ออยู่ครับ เขาให้อยู่ เพราะว่าไปถามลูกเบิ่งของลูกว่าซั่น เลยบ่ให้ลาวขายครับตัวนี้ สองตัวนี้ห้ามขายนะ ตาเอ นี่ครับ สองตัว สองคู่นี้ มักสีครับ สีงาม สีมันขาวดี กำลังให้ผสมกันอยู่ครับ กำลังสิเอาลูกอยู่ โอ้ย ไปพี่น้องเก็บไข่ ลืมเลย อันนี้สิเป็นไก่น้อยครับ ไก่ต้ม บ่ทันได้ต้มหรอกครับ พอโล ยังบ่ถึงโลอยู่ ปล่อยกับเป็ดเลยครับ แต่โคบๆ อยู่นำกันนี่แหละ ลูกค้ามาซี้เอาเลยครับ จะเอาตัวไหนซี้เอาเลย เอาตัวละโลกว่า โลขีด โล 2 โล 3 โล 4 ได้เบิดเลยครับ ซี้เอาโลด จับให้เลย อันนี้ก็สิเป็นไข่เป็ดครับ โอ้ย หั่นนี่จักหน่วยแล้วนี่ ขอไข่เป็ดไปต้มหน่อยเด้อ ออกไปเร็ว ออกไปเร็ว ออกไป โอ้ย แตกบ่ เหยียบไข่บ่บาดนี้ โอ้ พี่น้องเอ้ย เหยียบไข่แตกบ่ โอ้ บ่แตกครับ ไข่เป็ดมันหนาอยู่ครับ นี่ก็สิเป็นไข่เฮาครับผม ไข่กะบ่หลายหรอกครับ กะพอได้ส่งลูกค้านี่แหละครับ พอได้ส่ง พอได้ค่ากับข้าวครับ มื้อละแผงสองแผงครับ แต่ว่าก็ลูกค้าขาประจำเพิ่นก็สิสั่งอยู่แหละครับ พู้นละ 10 แผงพู้นละ ก็ยังบ่มีอยู่ครับ ยังบ่มีให้ลูกค้าอยู่ บ้านใกล้ๆ นี่แหละครับ เขาเจ้าเคยสั่ง 10 แผง สองแผง สามแผง ก็ต้องรอก่อนครับผม เพราะว่ามันบ่ได้อีหลีตอนนี้ ไข่มันขาดช่วงครับ ถ้าสิเอาแผงหนึ่งเนี่ยได้เลยครับ แผงสองแผง ถ้าคนสั่ง ลูกค้าสั่งคนสองแผงนี่ผมให้แผงเดียวครับ เพราะว่าต้องอีกแผงหนึ่งผมต้องให้คนอื่น ให้ลูกค้าเจ้าอื่นต่อครับ เพราะว่าสิให้เจ้าเดียวสองแผงก็บ่ได้ เพราะว่าต้องแบ่งกันไปครับ ต้องแบ่งกัน ต่างคนเขาเจ้าก็อยากได้ครับ เขาเจ้าก็อยากได้ไข่ เฮาก็ต้องแบ่งให้เท่าๆ กันไปครับ ให้เจ้าเดียวสองแผงเลยก็บ่ได้ครับ เพราะว่าเขาเจ้าก็สั่งจองครับ เดี๋ยวนี้เขาเจ้าก็จองครับ บ่จองบ่ได้ครับ เดี๋ยวนี้ ลางมื้อก็ 5 มื้อจั่งได้ไปส่งเขาเจ้าครับ แผงหนึ่ง เพราะว่ามันติดคิวอยู่ครับ ติดคิว ต้องบอกเขาเจ้าครับ เขาเจ้าก็ทักแชตทักหยังมาครับ ผมก็บอกว่าต้องรอก่อนนะครับเด้อ บ่เกิน 3-4 มื้อจั่งสิได้ 2-3 มื้อครับ ลางคนก็เป็นอาทิตย์ครับ ผมจั่งไปส่งให้เขาเจ้า ผู้ลางคนก็โอนเงินมาให้ก่อนครับ โอนมาแล้วพู้นแหละครับ ไข่บ่ทันได้ไปอยู่ครับ <laughs> ไข่ยังบ่ได้อยู่ 5 มื้อครับ โอนเงินมาให้แล้ว โอ้ย ลูกค้าเราก็จะแม่นใจดีครับ เพิ่นบอกว่ายามมีใด ยามมันไข่จั่งเอามาให้ก็ได้จั่งซั้นครับ โอ้ ผมก็เลยบอกว่าบ่ต้องโอนมาหรอกครับ ถ้าให้ผมพร้อมก่อน ให้ไข่ผมพร้อม ผมก็จั่งสิจั่งว่ากันครับ เพราะว่าเขาเจ้าก็บ่ว่าหยังดอกครับ ลูกค้าเขาเจ้าก็บ่ได้ว่าช้าหรอกครับ เขาเจ้าก็บ่เห็นว่าจั่งใดดอกครับ แต่ว่าเรานี่มันก็เป็นคนที่จั่งใดล่ะครับ คือเขาเจ้าโอนเงินมาให้แล้ว เราต้องส่งให้เขาเจ้าเลยนะครับ บ่อยากให้เขาเจ้าลูกค้าเสียน้ำใจเพิ่นครับ ก็เลยบอกเพิ่นว่า เดี๋ยวให้ผมส่งไข่ให้ก่อน แล้วก็จั่งโอนเงินมาให้ก็แล้วกัน ผู้ลางคนคือว่าครับ โอนมาเลยครับ เพราะว่าผู้ลางคนเขาเจ้าเคยได้แหมครับ เขาเจ้าได้ปึ๊บ ไข่หนึ่งถาดจ้า ปึ๊บ โอนเงินมาเลยครับ ปิ๊งมาเลย เรายังบ่ทันตอบตกลงอยู่ครับว่าสิได้มื้อใดไข่ <laughs> เราก็ต้องผัดไปครับ ผัดไป 2 มื้อ 3 มื้อพู้นล่ะครับ จั่งได้ เขาเจ้าก็ว่าบ่เป็นหยังดอกจ้า บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยังจ้า อยู่หั้น โอ้ ลูกค้านี่ก็ได้ดีครับ โอ้ เดี๋ยวเก็บไข่ก่อนครับ มาๆ เก็บไข่เร็ว เก็บไข่เร็ว เร็ว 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 พี่น้องเก็บไข่นำกันครับ ก็พอได้ไปส่งอยู่ครับผม ได้ส่งลูกค้าอยู่ ก็พอได้ทอดได้หยังกินนำอยู่ครับ บ่ต้องไปซื้อ ลูกค้าขาประจำ 10 แผงครับ สั่งมา เกือบเป็นเดือนแล้วครับ บ่ได้ส่งเขาเจ้าอยู่ <laughs> เกือบเป็นเดือนแล้วครับ ยังบ่ได้ส่งอยู่ เก็บไว้ก็เบิดครับ เก็บไว้ก็เบิด เขาเจ้าก็มาเอาครับ บ่แม่นหยังหรอกครับ ลูกค้าเขาเจ้ามาซื้อจาก มารับ มาเอาแบบ มาก็มาเอาเลยครับ มาเอาจากอยู่นาเฮานี่แหละครับ อยู่ท่งนาดูนเฮา เขาเจ้ามา เขาเจ้าก็ไข่แผงหนึ่งนี่ครับ ต้องให้เขาเจ้าครับ เพราะว่าเขาเจ้ามาแล้ว คน 10 แผงก็ต้องรอไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวมาแอบเบิ่งครับ มันเล่นน้ำ งามๆ ครับ เก็บไข่ช่วยหน่อยเร็ว ไผไข่แล้ว เก็บไข่ซอยเร็ว เก็บไข่ดีกว่าครับ อุปกรณ์เฮาก็บ่มีหยังหลายครับ อีขาวมึงไข่แล้วบ่เนี่ย ฮะ มึงไข่แล้วบ่ขาว เป็ดขาวครับ พ่อลาวซื้อมา ขาวไข่หรือยังเนี่ย เก็บไข่ก่อนครับ นี่ มาเก็บไข่นำกันแล้วครับเด้อ ถ้าเก็บปึ๊บแล้วก็ถ้าลงไปในเฟซก็ได้ขายเลยครับนี่ แต่ว่าผมก็บ่คันอยากลง เพราะว่าถ้าลงแล้ว แล้วลูกค้าเพิ่นสั่งมาหลายครับ ก็เลย เขาเจ้าสั่งมา ทักมาหลาย มันก็ต้องส่งครับ เพราะว่าตอนนี้ไข่เฮามันยังบ่มี บ่คันถึงตรงนั้นครับผม ไข่มันยังน้อยอยู่ ไข่มันยังบ่ถึงเป้าที่เฮาตั้งไว้ครับ ตอนแรกมันถึงอยู่ครับ ประมาณไข่ใหม่ๆ มันก็ประมาณแปดเก้าแผงพู้นล่ะครับ มันก็ถึงอยู่ พอดีมันมาหลุด มันมาถ่ายขนครับ มันก็เลยหยุดไป ก็เลยช่วงนี้ก็เลยหยุดบ่ลงเฟซไปครับผม บ่ลงขายไข่ไป ก็จั่งใดก็ขอโทษขออภัยลูกค้านำเด้อครับเด้อ เพราะว่าเฮาก็ช่วงนี้ก็บ่ได้ลงเฟซไข่เลยครับผม บ่ได้ขายไข่ เพราะว่าไข่เฮายังบ่พอครับผม บอกง่ายๆ ยังบ่พอให้ลูกค้า เดี๋ยวไว้ให้มันประมาณบ่ถึงอีก กะไว้บ่ถึงเดือนหรอกครับ เต็มแน่นอนครับผม กลับคืนมาสภาพเดิมครับผม สภาพเก่าเลยครับ ช่วงนี้ก็เก็บไปก่อนครับ มื้อละแผงสองแผง มื้อนี้ก็อาจสิได้อยู่ครับ ประมาณสองแผงกว่า สองแผงกว่าก็ 60 กว่าหน่วยครับผม เดี๋ยวผมสินับก่อน 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34 36 38 40 42 44 46 48 50 52 54 56 58 60 60 กะสองแผงนะครับ ประมาณ 70 70 หน่วยครับผม 70 กว่าหน่วย ประมาณสองแผงกว่า กับไล่อยู่ครับ ได้ส่งอยู่มื้อนี้ เช้านี้ก็ได้สิส่งลูกค้าอยู่ครับ สองแผง เพราะว่าไข่มันไซส์ใหญ่ขึ้น เฮาก็สิลดจำนวนไข่ลงครับผม ไข่มันหน่วยใหญ่ครับ เพราะว่าไข่มันเบอร์ใหญ่แล้วครับ กำก็สิบ่หุ้มแล้ว ครับ หน่วยใหญ่ เพราะว่าเฮาสิลดลงมา เพราะว่าบ่ได้ลดเงินครับผม แต่ว่าเงินก็ยังอยู่ปกติครับ เฮาสิลดไข่จาก 30 ฟอง ก็เหลืออยู่ประมาณ 26 25 ฟองครับ 25 ฟอง 100 บาทครับผม เฮาสิลดลงมาตรงนี้ แต่ว่าเงินยังอยู่คือเก่าครับ เฮาลดไข่ดีกว่าครับ ดีกว่าให้ลูกค้าลดเงิน แต่ว่าแต่ก่อนเฮาขาย 30 หน่วยเนาะครับเนาะ 30 หน่วยมันหน่วยน้อย มันส่ำไข่ไก่นี่ครับ เฮาก็ขายอยู่ที่แผงละ 100 ครับผม เดี๋ยวนี้ไข่มันเริ่มใหญ่ขึ้นครับ พอดีมันถ่ายขน เป็ดถ่ายขนไข่ก็ใหญ่ขึ้นครับ เต็มมือครับผม ก็เลยลดไข่ลงมาครับผม เบิ่งไซส์คือกันครับ ถ้าไซส์ใหญ่ ถ้าไซส์ใหญ่เฮาก็ให้เหลืออยู่ประมาณ 25 ครับผม 25 ฟองต่อ 100 บาทครับผม บ่ถึงแผงครับ แผงหนึ่งสิ 30 หน่วยครับ 30 ฟอง บ้านเฮาเขาสิเอิ้นถาดครับ เป็นถาด เป็นถาด เป็นแผง ถาดกับแผงก็คือกันครับ ถาดก็คือ 30 หน่วยครับ ถาดหนึ่ง แผงก็ 30 หน่วยครับ แผงหนึ่ง แต่ว่าเฮาก็บอกเขาเจ้าครับว่าลดครับผม คันหน่วยโพดกลางๆ ก็ประมาณ 26 ถึง 27 หน่วยครับ 20 ประมาณนี้ครับ 100 หนึ่ง ถ้าหน่วยน้อยอีหลีก็ประมาณ 30 ครับผม ส่ำไข่ไก่ 30 ฟอง ถ้าหน่วยใหญ่ก็ประมาณ 25 ฟองครับ 100 หนึ่ง เขาเจ้าก็เอาครับ เพราะว่าลดไข่ดีกว่าลดเงินครับผม แต่บอกเขาเจ้าบอกลูกค้าให้ฮู้เรื่อง เขาเจ้าก็โอเคครับผม บ่มีหยัง ต่างคนต่างเข้าใจกันครับ การค้าการขาย ฝนสิตกครับ เข้ามาเซามีแฮง เข้ามาเซาในร่มครับ เฮ็ดเพิก เฮ็ดเล้าใหญ่ไว้ก็ดีครับ เพราะว่าทั้งเป็ด ทั้งไก่ ทั้งงัว ทั้งควาย มันก็สิได้มา อันนี้ครับ สิได้มาเซาหลบฝนหลบแดดครับ อุ๊ย อะไรกัดขา เอ้ย แป๊บๆ ครับ สิมาเก็บไข่เพิ่นครับ เพิ่นแนมเบิ่งอยู่ เพิ่นแนม พากันแนมอยู่ แล้วกะคลิปนี้กะผมก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวสิได้เก็บไข่ครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แล้วครับเด้อ กดซับกระดิ่งกิ้งกิ้ง เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ จากท่งนาดูน อินดี้เฮาครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศ เบิ่งน้องเป็ดไปด้วยครับ แป๊บแป๊บแป๊บ อยู่จั่งซี้เบิดมื้อครับนี่ เล่นกันอยู่จั่งซี้ ใครมาวะ หมีเห่าแล้ว สงสัยมีคนมาครับผม หมีเห่าอยู่หน้าบ้านครับ ไปแล้วครับผม